เป็นนะครับ
อืม
ครับ
สุดปะ
อืม
อืม
เนี่ย
อืม บ่จงไว้นั่นบ่ครับ
จงอยู่กันมันยังอืม
นี่สามสิบขีดนะ
ขอบคุณขอบคุณไอ้ไส้เด้อมื้อนี้เด้อเจ้าเจ้าตัวมันท่านได้อยู่ดอก
ลงไว้ๆเลยพี่น้องเอ้ย
ลงไว้ๆเลยนะครับใส่ผงนัวลงไปนะครับเนี่ย
ใส่หลายแสบหลาย เออ ไกลๆพี่น้องตัวนี้มัน
เนี่ยนะครับ อือหืออืมตุยตุยๆหลายเข้มหลายใส่ส่วนหนึ่งพอเนี่ย
เออพ่อ
พอนะครับเบิ่งเจียวเนี่ย
คนคนคนบัดน่ะ
อือหือผมมักเหนียวเหนียวๆจังหน่อยได้อพี่ใหญ่เนี่ยให้ได้คุยจังหน่อย
ซิมซิมแก้วมันกันเสียบปะขาดขาดขาด
ขาดยังครับ ขาดขม
พกพกบีบี้
โอ ยระวังขมกับนี่เอายังครับเนี่ย
เอาบีมาใส่ก่อนจังสิเอาทั้งสองแนวเลยบัด
เราต้อง
นี่
บ่
บี
โอ
อืมใช่ล่ะ
้ เอ้ย
เฮ้ ยว่าถือใจพี่ใหญ่ใช่ไหมเฮ้ย
เขียวยอยอ
พอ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 ้
อ่ะโอ
อืมเนี่ย
เอาเอาพี่เจ้านำควันนั่ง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 บ้าวหนุ่ง
จืดจักเลยบัด
บ่บ่นังบ่นัง
มานั่งเลยเนี่ย เฮ้ย
คันนังมันสิหมด
อ้อ
อันนี้เทียมมาเนี่ย
ซิม
อืม
อ่ะเพิ่นได้ไปหึง
ประเทศไว้โอ้ยพี่ใหญ่เอาเอาเลยเอาเลยพี่ใหญ่เอารถ
จังไดนี่ลักแล้ว
นั่นนั่นอีกแล้ว นี่ นี
อ่ืมเอาเ
เอ้ย
อืมเว้ย
ขี่ยข้าวกันพี่ใหญ่เอา
ลืมแก่ข้าวพี่น้อง
เออ
โอ้
โอ้
คือเป็นจังสันจังสันเนี่ยจ่าฉัด
ขออนุญาตพี่น้อง
ครับ
ผมเนี่ย
อืม
บ่ทันถึงบ่
พี่เป็นอย่างบ่ทันถึงบ่
เออบ่ทันได้แก่ข้าว
เอ้ย
เอ ยมามาเร็วๆเว้ยแก่ข้าวกัน
โอ้ยเขี่ยข้าวบ่พี่อืมอุ้ย
อืมโอ้พี่
โอ้ย
เดี๋ยวนะพี่พี่เดี๋ยว ของดีเมืองสุรินทร์เจ้าเนี่ย
โอ้ย
อืม
ตับตับตับพี่น้องเอ
โอ้ยของดี้เมืองสุรินทร์ใส่หอมน้ำตัวนี้
ย
ครับ
พี่น้องเอ้ย
ใส่หอมน้ำ
ของหมักมาแล้ว
อืม
ของหมักมาแล้ว อืม
อืม
เอ้ยเดี๋ยวตรวจจ่าชาติอยู่พ่อท่านเพิ่น
อืม
อืม
ครับ
โอ้ย
เมาหนวงไหมแม่เมาหนวงเมาหนวง
มาเด้อเบิร์ดเบิร์ดก่อนนะ
ได้แล้วครับ
อืม
อืม
เดี๋ยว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 เอาเอานี่ก่อน
โอ้ เอาเอาข้างนี้ข้างนี้เนี่ย
อืมอุ้ยไปตับผมมาผมเลี้ยงมาเลยได้ไหม
เนี่ย
นี่ละครับนี่ละ
ตัวนี้จะศาสตร์สำนีพอดี
เอ้ยนี่ผมเนี่ยผมเนี่ยผมเนี่ยอืม
เออ อืมเนี่ย
โอ้ยพี่น้องเลยนี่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 
โอ้ขาดปะขาดปะ
ขาดปะ
โอ้มีดแมงวันเบน
อืม พี่เราเห็นไงหันเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยถิ่มลงไปก่อนกันต้น
บินขวม อืม
อือหือ
โอ้
นี่พี่น้องเอ้ยมาสุรินทร์เนาะครับเนาะมาครับพี่น้องครับ
ผมบ่พอเอาผงดินใหม่ซะนำพี่น้องโอ้ย
อื ม
เป็นนะครับ
อืม
ครับ
สุดปะ
อืม
อืม
เนี่ย
อืม บ่จงไว้นั่นบ่ครับ
จงอยู่กันมันยังยังอยู่ดอกพี่น้องโอ้ของหมักเนาะ
อืม
อืมหวาน
พี่เอาไหนนี่พี่
เอาไปก่อน
เอาเอาไว้ก่อนนี่ครับนี่เมดได้นี่บ่ไว้เมดเลยได้นี่
ผมนำไหนครับ
อืม
จะครับนะ
อืม
อย่าสั่นแม่บาลงคือสั่นเนี่ย
อืม
บ่พอปะ
อืม
จากไหนแล้วครับมัน
โอ้
สั่น
อืม
นี่สามสิบขีดนะ
สามกีบครับ
อันนี้เนี่ยสันนี่เนี่ย
เดี๋ยวไม่ ผมกำลังว่างมีดเนาะ
นั่น จ่าจ่าเป็นคนดีเลยนี่
อืม
แต่ผมเมื่อกี้ผมเป็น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 ผมนี่คนเป็นคนเทดี แต่จ่าจ่าเป็นคนดี
ตับเรือตอนเดียวเลยพี่
เห็นปะเดี๋ยวอันนี้ก่อนอืม
เฮ้ยจะเล่งไปแล้ววะ
อืม
อืม
อืมเบิ่งมันมันเนี่ยมันหนุ่มปะ
ว่ามันยับ
หมอมันน้อยอะของกินหน่อยจนใจผู้ที่แบ่ง
อืม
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 นุ่มเนาะขอกินนะครับมี
อืมพี่น้องเอ้ยเกียว โอ้ผมมาลำเลยพี่น้องเอ้ย
มาแล้วครับบ้าน
บ่อำลำแล้ว
ตอนแรกตอนแรกว่าสิกินเล่นๆว่าแม่นเนี่ย
อืม
หิวเขาว
อืม
หิว
อืม
ว่าสิกินเล่นๆบ่เล่นอะไรหิวโอ้ยโอ้ยย่อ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 ยอืม
อืม อืม
อืม
เมิด
โอ้เจียวเสียบ
อืม
อืมไม่ทานแล้ว
อืม
ขออืมอืม
อืม